พลังวิทย์ คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนการผลิตกรดไขมันจากจุลินทรีย์
กรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพ อย่างโอเมก้า สาม และโอเมก้า หก นั้น เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีราคาแพง แต่ผมได้ข่าวมาว่านักวิจัยไทยคิดค้นอะไรดีๆให้กับพวกเราได้อีกแล้วนะครับ
โอเมก้า สาม และโอเมก้า หก เป็นกรดไขมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกาย ให้เป็นไปอย่างปกติ กรดไขมันเหล่านี้ผลิตได้จากพืชและสัตว์บางชนิด ซึ่งคุณภาพจะขึ้นอยู่กับพื้นที่และท้องถิ่นที่ผลิต ความแปรปรวนของสภาพดินฟ้าอากาศ รวมทั้งความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนสารพิษ หรือสารเคมีจากสิ่งแวดล้อม นักวิจัย สวทช จึงได้คิดและพัฒนากระบวนการผลิตกรดไขมันโอเมก้า สาม และโอเมก้า หก จากจุลินทรีย์ทะเลและเชื้อรา มาใช้แทนกรดไขมันจากพืชและสัตว์ ซึ่งมีข้อดีคือ สามารถควบคุมกระบวนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ได้ผลผลิตสูงกว่าในเวลาที่น้อยกว่า และได้ผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้ตามความเหมาะสม นอกจากจะประหยัดต้นทุนลงได้มากแล้ว นวัตกรรมไทยทำของเรา ยังแข่งขันกับต่างประเทศได้อย่างสบายอีกด้วย ผลงานวิจัยจาก BIOTEC สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน